สวัสดีครับพบกับ HerePing Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ครับ เราเปิดตัวสกูตเตอร์ตัวใหม่ครับ หลังจากคราวที่แล้วเราเปิดตัว sealup Q8 36 โวลต์ไปแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้ครับอัปเกรดมาครับ ตัวนี้ก็คือเจ้า sealup Q22 ครับ 48 โวลต์มอเตอร์ 1,000 วัตต์ครับ เป็นตัวท็อปของ sealup เลยนะครับ ต้องเกริ่นก่อนว่านะครับ เจ้าตัว 36 โวลต์ sealup Q8 ครับ อันเก่าครับ ผมเอาไปให้แม่เรียบร้อยแล้ว ตัวนั้นใช้ดีครับ ผมใช้มาประมาณ 8 เดือนนะครับ ข้อเสียมันน้อยมากครับ ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้ครับ ผมได้มาประมาณ 4 เดือนแล้วนะครับ 3-4 เดือนแล้ว ก็ยังไม่ได้เอามารีวิวเลย เพราะว่าผมอยากจะทดลองใช้งานอยู่ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวข้อดีและข้อเสียครับ ส่วนเรื่องสเปคต่างๆ เดี๋ยวเราไปชมกันคร่าวๆนะครับ ถ้าอยากรับ ชมว่าสเปค โดยรวมทั้งหมดอ่ะเขาเป็นยังไงนะครับ ไปชมได้ที่ช่อง 24U ครับ 24U นะครับ เป็นช่องที่เป็นร้านที่เขาขายตัวนี้เลย ผมซื้อจากร้านนะครับ แนะนำก่อนว่าต้องซื้อจากร้านนะดียังไงครับ ถ้าซื้อจากออนไลน์ครับอันอาจจะถูกกว่าประมาณ1,000 2,000แต่ถ้าซื้อจากร้านเนี่ยเขามีซ่อมให้ครับ มีรับประกันให้ด้วยนะครับ เราไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยนะครับสำหรับผมใช้ตัวนี้มาประมาณ 3-4 เดือนยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู ตัวคร่าวๆกันก่อนนะครับ แล้วตัวนี้ครับควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะครับ นี่ก็คือมีหน้าปัดนะครับ หน้าปัด ตรงนี้เป็นเลขไมล์เห็นไหมครับว่าผมใช้มาประมาณ 1,034 กิโลเมตรแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์นะครับ เราจะมี3เกียร์ครับ3เกียร์ เกียร์1เกียร์2เกียร์3นะครับ เจ้าตัวนี้พิเศษยังไงครับ แต่ครับ พิเศษก็คือตัวนี้มีไฟเลี้ยวครับทุกคน ที่ผมชอบนี่ครับ เห็นหน้าปัดไหมครับ นี่ครับ ไฟเลี้ยวจะขึ้นตรงนี้ครับ นี่ครับ สามารถขับขี่ออกไปนอกถนนใหญ่ได้นะครับ แต่เราก็ขี่ในเลนของจักรยานนะครับ แล้วก็จะมีโหมดต่างๆครับ มากมายนะครับ ไฟหน้าคู่ครับ กดค้างครับ นี่มันจะขึ้นสัญลักษณ์ไฟตรงนี้นะครับ แล้วนี่ครับ ไฟหน้าครับ นี่ไฟหน้าคู่ครับ LED ถือว่าก็สว่างกว่าตัวเดิม ตัวเดิมมีไฟหน้าตัวเดียวนะครับ เขามีโช้คหน้าเป็นหน้าโช้คหน้าให้นะครับ สวยมากครับ สีแดง ตรงตะขอในการพับเก็บครับง่ายกว่าเดิมมากครับดึงฟลึก เข้าล็อกพับง่ายกว่าเดิมมาก นะครับแล้วตัว sealup q22 ครับตัวนี้ครับสงวนราคาตอนนี้นะครับณตอนปัจจุบันนี้อยู่ที่ 29,900 บาทครับไม่รวมพวกอุปกรณ์เสริมอย่างเช่นตัวนี้ครับ เป็นตะกร้าครับไว้ใส่ของครับผมเนี่ย มีคุณเราใช้กุญแจก็สามารถล็อกได้ครับข้างในก็จะเป็น ที่ใส่ของไว้ใส่นี่ที่ชาร์จแบตนะครับของต่างๆเสื้อกันฝนอุปกรณ์ช่างนะครับ แต่ต้องบอกตะกร้าตัวนี้กันน้ำเลยนะครับทุกคนกันน้ำออกผมเคยทำน้ำตกลงไป มันต้องน้ำไม่ออกเลยนะครับทุกคน โอเคครับ มีกุญแจให้เรียบร้อยนะครับล็อก ครับ นอกจากนี้ครับมาดูด้านหลังกันบ้างครับนี่เห็นไฟนะครับ ไฟท้ายครับทุกคนถ้าเราเปิดไฟข้างหน้าไฟท้ายจะตลอดเวลาไว้สำหรับวิ่งกลางคืนนะครับ ตัวนี้นะครับไฟท้ายนะครับนี่ครับมันกระพริบงี้ก็คือสมมุติว่าถ้าเรากำเบรกอยู่ครับมันกระพริบให้คนเห็นนะครับถ้าเราไม่ติดตะกร้าเนี่ยมันจะเห็นได้ชัดเจนนะครับแต่ตัวนี้มันติดตะกร้าก็จะบังอยู่นิดนึงนะครับ แต่เราจะมีไฟเลี้ยวอยู่แล้วครับข้างหลังก็จะมีโช้คครับ ขับเคลื่อนได้สวยงามครับ นี่ ยางนี่เขาแบบ ใหญ่มากใหญ่นะทุกคนยาง แล้วก็แข็งแรงมาก ต้องบอกว่าแข็งแรงจริงผมใช้มาเนี่ย4 เดือนเนี่ยยังไม่ต้องเติมลมเลย นะครับ ครับสำหรับเจ้าตัวเนี้ย ผมอาจจะไม่ได้พับให้ดูนะครับเพราะว่าเราติดถ้าเราติดบ่อยเราจะพับยากนะครับแต่เราให้ดูสลักนี่ครับ มันเนี่ยปลดล็อกง่ายมากครับทุกคน แค่เนี้ยก็ปลดล็อกแล้วครับ เนี่ยทุกคนมันพับได้แล้วนะ เนี่ยแค่เนี้ย มันง่ายมากสำหรับเจ้าตัวนี้เจ้าตัวที่แล้วจะยากขึ้นหน่อย วิธีการนี่พอมันล็อกแล้วก็อยู่แล้วทุกคนเห็นไหม แข็งแรงมั่นคงทนทาน ก็นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เขาแถมมาให้นะครับนี่ เป็นตัวแบบสายล็อกนะครับทุกคน พกพาสะดวกมากเวลาเราไปห้างหรือเราไปไหนครับ ตั้งรหัสล็อกไว้ตามเสาครับไม่ต้องกลัวอีกต่อไปในการจอดว่ามันจะหายนะครับทุกคน ส่วนตรงนี้ครับเป็นโซชาร์จแบตนะครับ นี่เราชาร์จไฟบ้านได้เลยนะครับทุกคนตัวนี้แบตมันอึดมากครับ ชาร์จทีหนึ่งผมชาร์จอาทิตย์หนึ่งก็ครั้งหนึ่งครับไม่เกินครั้งหรือ2 ครั้งครับอยู่ได้ทั้งอาทิตย์นะครับ ก็ นี้ครับเราก็รีวิวคร่าวๆแล้วนะครับถ้าใครอย่างที่บอกใครอยากดูตัวเต็มนะครับก็ไปดูที่ช่อง 2 for you กันได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาบอกถึงข้อดีข้อเสียที่ผมใช้มา4 เดือนแล้วมันเป็นยังไงนะครับ ข้อดีต้องบอกว่า ดีเยอะมากครับทุกคนเพราะว่า ด้วยมอเตอร์ 1,000 วัตต์อ่ะมันออกตัวเร็วครับทำให้ออกตัวเหมือนมอเตอร์ไซค์เวลาเราอยู่กลางแยกเนี่ยเราสามารถไปพร้อมกับมอเตอร์ไซค์เขาได้เลยไม่เหมือนตัวเก่าตัวเก่าจะช้ากว่านิดนึงนะครับ ข้อดีที่สองคือตัวไฟเลี้ยวใช้ได้เยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ความเร็วของเขาเนี่ยความเร็วตาม GPS จริงนะครับ จะเร็วแล้วก็ ไม่เหมาะสำหรับ คนที่แบบขับช้าๆหรือว่า คนแก่หรือเด็กมันจะอันตรายไปนิดนึงเพราะมันออกตัวแบบพลึดแบบไปเร็วมากนะครับ ข้อดีจริงๆมันก็มีเยอะนะครับ อย่างเช่นใช้งานง่ายมันมั่นคงครับทุกคน คันเก่าอ่ะมันจะแบบเวลาเรา ถนนกรุงเทพมันขรุขระนะครับ ตัวนี้มันมั่นคงนะครับ มันเวลามันขรุขระมันก็ไม่หักเท่าไหร่ครับมีความหนักมีความมั่นคงด้วยโช้คทั้งสองข้างของเขานะครับ ไฟหน้าเห็นชัดเจนนะ แล้วก็ ทุกอย่างดีหมดเบาะอะไรก็นุ่มนะครับ ตัวนี้ผมกลับขับไปได้ไกลที่สุดผมคือไปปทุมมาจากกรุงเทพ จากในเมืองพญาไทไปปทุมมาแล้วนะครับ ก็ขับได้ โดยเราต้องขับต้องบอกก่อนว่าเราขับเราต้องอยู่ในเลนที่แบบ เลนจักรยานนะครับ แล้วก็ต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับทุกคน เรามาดูข้อเสีย ที่ผมเห็นชัดๆเลยก็คือเจ้าตัวนี้ครับทุกคน ในรุ่นของ Q22 เนี่ย ไอเนี่ยเขาแถมให้นะครับ ปกติมันจะเป็นอย่างนี้มาเลย ล้นๆเป็นพื้นทรายนะ แต่เขาแถมแผ่นยางมาให้ แต่ทีเนี้ยแผ่นยางในรุ่นของเขาเนี่ยมันไม่ล็อกเหมือนตัว Q8 มันไม่ล็อกเห็นไหมครับ เขาต้องติดกาวสองหน้ามาให้ ซึ่งมันไม่ทนครับ ผมเคยทำหล่นกลางถนนที่นึงครับ อันนี้เพราะว่าผมลุยน้ำมาแล้วผมไปทำหล่นนะครับ เนี่ยคือมันไม่ทนคงทน อันนี้คือข้อเสียหลักคือมันไม่มีตัวขอบขอบไปล็อกนะครับ ประมาณนี้ข้อเสียจริงๆผมก็เห็นแค่อย่างเดียวนะทุกคนตอนเนี้ยที่ใช้มาคือแบบมันดีมาก แล้วก็อย่างก็คือตะกร้าเนี่ยมันบังไฟนิดหน่อยแค่นั้นเองครับ ตรงนั้นก็เบรกโอ้โหอยู่กึกเลย เบรกอยู่กึกเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งข้อเสียครับ ผมลืมบอกไปก็คือ ผมว่า เกียร์เริ่มต้นอย่างเช่นเกียร์หนึ่งอ่ะมันวิ่งได้ช้าไปหน่อยนะครับ ออกตัวมาอาจจะออกตัวเร็วแต่พอมันไปสักแค่วิ่งได้แค่11 12เนี่ย มันจะตันแล้วเกียร์หนึ่งคือเกียร์หนึ่งอ่ะเป็นเกียร์ที่ประหยัดไฟที่สุดนะทุกคน ทีนี้มันวิ่งได้น้อยมากปกติ ผมจะวิ่งส่วนใหญ่วิ่งที่เกียร์สองแต่เกียร์สองเนี่ยมันวิ่งเร็ว แต่ว่ามันก็เร็วไม่สุดมันตันอยู่ที่32 33กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ แต่ก็ ถือว่าโอเคครับ ถ้าอยากเร็วเราก็เกียร์สามเกียร์สามไปที่ถึง55นะครับ แต่ว่า เกียร์สองเนี่ยกำลังดีสำหรับผมนะครับ แล้วก็จังหวะแซงจังหวะอะไรก็เกียร์สามปกติ แต่ว่าอัตราการเร่งมันจะดูน้อยไปนิด เอ้ยเรียกว่าระยะทางในการความเร็วนะครับ เกียร์สองเนี่ยนะผมว่าน่าจะ40กำลังดี เกียร์หนึ่งก็ประมาณ20กำลังดีทำให้เราจะขับขี่ได้นานมากขึ้นเจ้าตัวเนี้ยแบตอยู่ที่28จุดเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูว่าเท่าไหร่จำไม่ได้ แต่ว่ามันวิ่งได้ไกลเขาบอกว่าได้ถึง 90 กิโลเมตร แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นใน ขนาดเกียร์หนึ่งเพราะเท่าที่ผมลองมานะครับ ผมวิ่งเจ้าตัวเนี้ยเกียร์สามเกียร์สองสลับกันนะครับ ผมวิ่งได้ มาผมเคยวิ่งได้มากสุด 60 กิโล วันครั้งเดียวนะครับ วันเดียว 60 กิโล แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเหลือแบตประมาณ 2 ขีด แต่ไม่แน่ใจว่า 2 ขีดจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ถือว่าเจ้าตัวนี้คุ้มค่ามากนะครับ เดี๋ยวเราไปลองวิ่งกันดูนะครับ คราวที่แล้วเราวิ่งสั่นมากนะ เสียงครับ ด้วยความที่มันมีโช้คนะครับ ทุกคนเวลาที่มันโดนท่อเนี่ยมันจะแบบ smooth กว่าตัวเก่านะครับ มันมีโช้ค2อัน แต่ถามว่ามันเด้งไหมมันก็เด้งครับ เพราะยางมันแข็งครับ ตอนนี้ผมก็ปล่อยยางไปประมาณนิดหนึ่งแล้วปล่อยยางหน้าไปนะครับ เพราะว่ามันเด้งเกินไปมันแข็งเกินไปยางมันค่อนข้างดีเลยครับ ดูครับ โอ้โหความ smooth ครับ นี่เราวิ่งแค่ 17 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเองนะ ครับก็ต้องบอกว่าคันนี้แม้ราคาจะแรงครับ แต่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับถือว่าอัปเกรดมาผมชอบมากนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เพจด้านล่างครับ True for Shop ครับ ไปซื้อที่ร้านเลยแนะนำนะครับ หรือว่าสั่งออนไลน์ก็ได้แต่ว่าร้านเขามีรับประกันให้มีช่างฝีมือซ่อมนะครับ มีหลายรุ่นนะครับ ไม่ใช่มีรุ่นนี้ครับ มีรุ่น drop กว่านี้ก็มีนะครับ มีรุ่นแบตน้อยกว่านี้ก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับ ราคาก็หลากหลาย มีหลายยี่ห้อเขาให้คำแนะนำอย่างดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ คลิปที่แล้วก็ได้รับความ ตอบรับอย่างดีมาครับ ต้องขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่กับ EP หน้าครับตรงนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เยี่ยมเลย